สวัสดีครับ นี่คือรายการภาษาใต้ฉบับชาวบ้านครับ วันนี้ผมขอนำคำภาษาถิ่นใต้ที่น่าสนใจอีกคำหนึ่งมาเรียนเสนอ นั่นก็คือคำว่าบวช บวชเขียนอย่างนี้ครับบอใบไม้สระอัวชอช้างสะกดอ่านว่า บวช บวช แต่ชาวปากใต้จะออกเสียงคำนี้ว่าบวช บวช คำว่าบวช บวช หมายถึงถือเพศเป็นภิกษุหรือสามเณร หรืออาจจะเป็นนักพรตในศาสนาหรือในนิกายอื่น ก็เรียกว่าบวชครับ มีการบวชอยู่ในหลายลักษณะ เช่น บวชเณร บวชเณรก็คือการบรรพชา หรือบวชเป็นสามเณร เพราะอายุยังไม่ถึงที่จะเป็นพระภิกษุ เขาก็บวชเณร บวชเณรก็คือบรรพชา เป็นการบวชเป็นสามเณรนั่นเอง ทีนี้พออายุถึงเกณฑ์เข้า ก็จะเป็นบวชหลวง บวชหลวงก็คือบวชใหญ่ บวชใหญ่หรือบวชหลวงก็คืออุปสมบทเป็นพระภิกษุ บวชหลวงแปลว่าอุปสมบทเป็นพระภิกษุครับ แต่ในบางถิ่นนี้เขาใช้คำนี้ครับ เขาใช้คำว่า บวชพาไหม บวชพาไหม ก็หมายถึงบวชหลวงเช่นเดียวกันกับคำว่าบวชหลวงก็หมายถึงอุปสมบท คือบวชเป็นพระภิกษุครับ ในความหมายหนึ่งนะครับ แต่อีกความหมายหนึ่งนั้นเป็นสำนวนของแถวแถวชาวจังหวัดชุมพรก็ใช้คำว่าบวชพาไหม บวชพาไหม เป็นสำนวนครับ หมายถึงการแต่งงานครับ เพราะฉะนั้นบวชพาไหมมีสองความหมาย อย่างที่หนึ่งนั้นนะหมายถึงอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ในความหมายที่สองบวชพาไหมหมายถึงการแต่งงานครับ บวชอีกบวชหนึ่งก็คือบวชนี้ครับ บวชชี บวชชีก็หมายถึงผู้หญิงที่ถือเพศเป็นชีนะครับ ที่เราเรียกกันว่าบวชชี บวชชีก็คือบวชเป็น แม่ชีครับ ในความหมายที่หนึ่งนะครับ แต่ในความหมายที่สองเนี่ย บวชชี หมายถึงวิธีการทำขนมอย่างหนึ่ง นะฮะโดยการเอากล้วย มาต้มกับน้ำกะทิและน้ำตาลเขาเรียกว่า กล้วยบวชชี กล้วยบวชชี ครับก็เป็นการบวชชีก็คือทำขนมอย่างหนึ่งอันนี้ก็ความหมายของคำว่าบวชชี ครับ ถ้าหากว่า ท่านชอบใจจะกรุณากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ก็ จะเป็นพระคุณมากครับ